สวัสดีครับจอมยุทธทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ryden Channel นะครับผมกับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3กันนะครับสำหรับวันนี้พี่เรจะมาทำการไกด์เกี่ยวกับสิ่งที่จอมยุทธส่วนใหญ่นะครับไม่ทราบกันนะครับว่าสิ่งนี้มีอยู่ในเกมด้วยนะครับและทำให้เพื่อนๆเนี่ยเก่งขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยสำหรับวันนี้จะมีอะไรกันบ้างกดไลค์กดติดตามและไปรับชมพร้อมๆกันครับ มาเริ่มกันเลยนะผมเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็ เลเวลกันไปไกลแล้วนะครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็เลเวล59ตัน patch แล้วนะครับอันนี้ก็วันที่ถ่ายคลิปก็คือรออัปเดต patch นะครับในอีกประมาณ 4 วันข้างหน้านะครับก็จะปลดล็อก เลเวล60นะครับเพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งยิ่งขึ้น แต่ว่าบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะกำลังเริ่มเป็นจอมยุทธหน้าใหม่ที่กำลังพัฒนาตัวละครวันนี้นะครับในฐานะรุ่นพี่นะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ต้นๆเนี่ยเก็บเลเวลมาไกลแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาทำการแชร์ความลับในเกมในหลายๆจุดให้นะครับที่เพื่อนๆเนี่ยที่เป็นจอมยุทธหน้าใหม่เนี่ยอาจจะพลาดไปนะครับหรือเพื่อนๆหน้าเก่าที่เล่นไปไกลแล้วเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับวันนี้เราจะมาแชร์ ให้บ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างพร้อมแล้วไปดูกันครับมาเริ่มกันเลยนะครับในหัวข้อแรกอย่างตัวปาร์ตี้กองไฟนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ทราบ เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับว่าการเก็บเลเวลเดี๋ยวนี้เนี่ยเก็บเลเวลกันเป็นปาร์ตี้นะครับด้วยผลว่าก็คือต้องการให้กองไฟเนี่ยมันเยอะยิ่งเยอะเนี่ย EXP เด้งจากกองไฟก็จะยิ่งเยอะทำให้เราเวลแบบเป็นปาร์ตี้แล้วเวลไวกว่าปกติเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ทราบว่า จุดเกิดเนี่ยสำคัญมากเพราะเกมนี้เนี่ยในแผนที่แต่ละแผนที่เนี่ยมันจะมี safe zone นะครับ safe zone ก็คือคุณจะเห็นสัญลักษณ์เป็นสีขาวคุณเห็นขอบขาวๆไหมขอบขาวๆเนี่ยก็คือไม่มีขอบแดงกับมีขอบแดง ขอบขาวเนี่ยคือเป็นจุด ที่ปลอดภัยครับจุดนี้เนี่ยมันจะ ไม่มีการตีกันระหว่างกิลด์ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะ safe ไม่ตายแน่ๆเว้นแต่ว่าคุณจะเจอคนหมั่นไส้คุณจริงๆปรับเป็นตีอแล้วก็ฆ่าคุณนะครับแต่ว่าอันนั้นต้องหมั่นไส้จริงๆนะแล้วก็จะมีบทลงโทษด้วยหากใครไปทำการสังหารคนนะครับก็คือหัวแดงนั่นแหละแต่ว่าจุดที่เป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นจุดที่เป็น map อันตรายนะครับมีขอบสีแดงขึ้นตรงนี้ต่างจากจุดขอบขาวยังไงคำตอบเลยก็คือความเร็วในการเกิดของมอนครับมันต่างกัน2เท่าเลยหมายความว่าคุณอยู่จุดปลอดภัยเนี่ยมอนจะ spawn ช้าครับส่งผลทำให้คุณเลเวลช้าด้วยแลกกับการที่คุณเนี่ยปลอดภัยไม่ตุยแต่ถ้าคุณเนี่ยมาเก็บไว้ในโซนจุดขอบแดงเนี่ยมอนจะเกิดเร็วมากครับ แลกกับการที่ที่นี่นะครับก็จะมี auto การ kill กันหมายความว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกิลด์เดียวกันแล้วตี้กันเนี่ยคุณจะสามารถสังหารคู่ต่อสู้ได้เลยทันทีแบบไม่มีบทลงโทษดังนั้นเนี่ย หลายๆคนเนี่ยก็มักจะเลือกที่จะเก็บเลเวลในจุดที่อันตรายมากกว่าเพราะว่า มันได้ความเร็วในการเก็บเวลมากกว่านั่นเองนะครับตรงนี้ก็ไปรับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับผม ส่วนที่2นะครับผมสำหรับตัวจอมยุทธพเนจรสำหรับจอมยุทธพเนจรเนี่ยจะเป็นอีเวนท์ที่คนส่วนใหญ่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ค่อยชอบเข้าขี้เกียจเข้าก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นอีเวนท์ที่ต้องปาร์ตี้กันครับแล้วก็ ต้องแข่งกันตีบอสโลกนะครับเพื่อแย่งอันดับ top 5 เพราะเกมนี้เนี่ยในส่วนของตัวจอมยุทธพเนจรเนี่ยถ้าคุณติด top 5 คุณจะได้รางวัลเยอะครับแต่ถ้าคุณไม่ติด top 5 หรือคุณไม่ได้แรงเนี่ยคุณจะได้แค่รางวัลเข้าร่วม แต่ว่าความลับที่หลายๆคนไม่รู้นะครับวันนี้ จะเปิดเผยแล้วนะว่าทำไมคนถึงได้ตีจอมยุทธพเนจรกันเยอะมากๆเลยในทุกๆรอบทั้งๆที่แบบว่า damage ก็ไม่ได้เยอะทำไมต้องเล่นกันนะครับอ่ะเรามาดูตัวของ mechanic หลักของกิจกรรมนี้กันก่อนก็คือ เวลาร่วมกันตีบอสโลกเนี่ยมันก็จะมีการแข่งขันทำอันดับกันใช่ไหมใครที่ติด top 5 ได้เนี่ยก็จะได้รับตัวของรางวัลนะครับยิ่งคุณ ได้ last boss เนี่ยก็ยิ่งได้รับรางวัลที่สูงเลยสำหรับตัวของจอมยุทธพเนจรเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ค่อนข้างมีผลเยอะนะครับ ในการหาวัตถุดิบในการตีบวกเพราะว่าของส่วนใหญ่ที่ได้จากจอมยุทธพเนจรเนี่ยจะเป็นการรับหินตีบวกพวกแต้มบริจาคกิลแล้วก็พวกเศษต่างๆเนี่ยอันนี้คือถ้าคุณไม่ติด top 5คุณก็ได้แค่นี้แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่าหินตีบวกในเกมนี้มันค่อนข้างใช้ จำนวนเยอะมากนะถ้าใครไม่อยากเสียทองซื้อ ยังไงคุณก็ต้องไปเข้าร่วมจอมยุทธพเนจรนะครับเพื่อหาหินตีบวกแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมบอสนะครับแล้วสามารถที่จะ ติด top 5 ได้นะครับยกตัวอย่างรอบนี้เนี่ยรอบนี้นี่คือคนเข้าร่วมตัวมอนเนี้ยปาร์ตี้น้อยเราติด top 5 แน่นอนนะครับพอติด top 5 เนี่ยของรางวัลก็จะเพิ่มมูลค่าจำนวนมากมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะว่าติด top 5 แล้วจะได้รางวัลเป็นอะไรนะครับเวลาตีบอสเนี่ยก็จะมี หลาย channel นะครับมีหลายจุดให้คุณได้แข่งขันกันบางคนเนี่ยก็ไปยืนรอ ใน map เลยนะเพื่อให้เราได้ทำ damage ก่อนนะครับผม นี่ใกล้ตุยละ น่าจะได้ที่ top 5 แน่นอนนะครับผม มาแล้วครับเนี่ยของรางวัลจะเป็นพวกนี้ครับก็จะมีเศษตัวละครมีของบริจาคแล้วก็มีกล่องสำหรับ ตัวการเล่นนะครับซึ่งก็จะมีหลายตัวนะครับให้เราได้สู้กันนะครับในแต่ละช่วงนะครับ แล้วความลับที่ซ่อนอยู่ในกิจกรรมนี้คืออะไรนะครับคำตอบเลยก็คือแต้มนั่นเองนะครับสำหรับจอมยุทธพเนจรเนี่ยจะมีบอสให้ตี3ตัวนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะก็แค่บอสให้ตีนี่นาแล้วมันมีผลอะไรล่ะหลักๆเลยก็คือแต้มเนี่ยสามารถดูได้ตรงนี้ครับ เมื่อคุณเนี่ยทำการเป็นหัวหน้าปาร์ตี้นะครับแล้วพาเพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยเข้าร่วมตีบอสนะครับคุณจะได้รับแต้มหัวหน้าทีมครับซึ่งแต้มหัวหน้าทีมในการจัดการบอสในแต่ละครั้งเนี่ยจะเอาไว้สำหรับในการแลกของนั่นเองซึ่งของที่แลกนะครับมีสิ่งที่ทำให้คุณเก่งขึ้นมากๆในหลายๆชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ตัวหินหยกกระดูกนะครับแล้วก็พวกตัวของยาแปดทิศล้ำเลิศที่เอาไว้ใช้ปลดพลังทำให้คุณพลังรบขึ้นอย่างมหาศาลเลยและยังมีของอีกหลายๆชิ้นเลยครับผม สำหรับส่วนที่3นะครับผมในส่วนของตัวปาร์ตี้ถ้ำสมบัตินะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าในช่องโลกเนี่ยจะมีบางคนเนี่ยรับปาร์ตี้ล่าสมบัติอยู่ด้วยให้คุณกดเข้ามานะครับเมื่อคุณกดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น การเข้ามาตีบอสในถ้ำสมบัติ ซึ่งคุณอาจจะงงว่าเอ้ยเข้ามาทำไมได้อะไรนะซึ่งเวลาคุณขุดสมบัติไปครับตรงนี้มันจะมีโอกาสที่จะพาคุณเนี่ยเข้าไปสู่ในโซนถ้ำบอสนะครับเมื่อคุณเข้าไปจัดการบอสในถ้ำสมบัติได้แล้วเนี่ย คุณลองสังเกตดูดีๆครับข้างๆกองไฟนะครับมันจะมี EXP เด้งอยู่เห็นไหมครับแล้วจะบอกว่าอันเนี้ยถ้าเป็นตอนที่เวลไม่ตันเนี่ย EXP เยอะมากนะครับและที่เป็นความลับก็คือมันเข้าได้ไม่จำกัดจำนวนรอบครับแปลว่าถ้าคุณมีเพื่อนที่มีตั๋วสมบัติเยอะๆนะครับคุณสามารถแช่กองไฟจากถ้ำสมบัติได้ตลอดเวลาครับ ดังนั้นนะครับปาร์ตี้สมบัติเนี่ยเราก็ควรที่จะปาร์ตี้กับคนที่เรานัดแนะไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ฉันเนี่ยจะเริ่มขุดสมบัติแล้วนะฉันมีกี่ใบกี่ใบก็ว่ากันไปก็นัดแนะคุยกันให้ดีๆครับเวลาเราขุดไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอถ้ำสมบัตินะครับซึ่งมันไม่ได้ออกบ่อยนะครับบางทีก็จะออกเป็นพวกบอสให้สู้เป็นพวกกล่องให้เปิดนะครับไม่ได้ว่าการันตีว่าจะเข้าถ้ำได้บ่อย ในส่วนที่4นะครับผมสำหรับตัวของตำแหน่งในกิลด์นะครับเพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นว่าในกิลด์แต่ละกิลด์เนี่ยจะมีตำแหน่ง เต็มไปหมดเลยนะครับผู้นำกิลด์รองผู้นำปรมาจารย์นะครับสมบัติกิลด์ต่างๆพวกนี้เนี่ยมีเงินเดือนกิลด์ด้วยนะครับสำหรับเงินเดือนกิลด์เนี่ยมาจากไหนนะครับเงินเดือนกิลด์ก็จะมาจากการใช้จ่ายทองในกิลด์นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคกิลด์การประมูลของต่างๆซึ่งตัวเกมเนี่ยจะคำนวณมาให้ เป็นเงินเดือนให้กับตำแหน่งพวกนี้นะครับซึ่งอย่างผมเองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งปรมาจารย์ของกิลด์นี้เนี่ยก็จะได้รับทองเนี่ยประมาณ 2,500 ทองนะครับโดยทองเนี่ยจะแจกจ่ายคุณในทุกๆวันจันทร์นะครับตรงนี้ก็ได้ทองมาแล้วนะครับก็อย่าลืมเนี่ย ทำตัวละครให้เก่งสมกับที่เป็นตำแหน่งนั้นด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำกิลด์เนี่ยก็อย่าลืมแบ่งสรรปันส่วนตำแหน่งตรงนี้ให้ดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมีดราม่าในกิลด์กันนะครับก็เป็นความลับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับหรือบางคนที่ทำกิลด์เนี่ยอาจจะไม่รู้ก็พยายามนะครับทำกิลด์ให้ดีนะครับ ส่วนที่5นะครับฝึกเสริมนั่นเองนะครับฝึกเสริมนี่ก็คือการ switch class นะครับเมื่อคุณเล่นไปถึง patch ที่2เนี่ยก็คือ patch หลัง เลเวล50 ไปนะครับจะมีฟังก์ชันฝึกเสริมให้กับคุณด้วยฝึกเสริมคืออะไรครับฝึกเสริมก็คือการย้ายสายไปอาชีพอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะครับบางที่เนี่ยคุณอาจจะใช้ปรับกลยุทธ์อย่างเช่นฉันเนี่ยอาจจะเล่นสาย PK PK เก่งมากแต่ว่าฟาร์มช้าต้องวิ่งเข้าหามอนไม่ทันได้ ถึงมอนตายก่อนอาจจะเก็บเวลได้ไม่ดีเท่าไหร่คุณอาจจะสวิตช์มาเป็นอาชีพนักธนูเพื่อทำให้คุณเก็บเวลได้สบายยิ่งขึ้นหรือคุณอาจจะเป็นธนูอยู่แล้วที่ค่อนข้างฟาร์มไวแต่อาจจะต้องการการ heal เพื่อว่าคนในทีมเนี่ยแบบคนในกิลเนี่ยเอ้ยกิลเราเนี่ยไม่มีตัว heal เพิ่มเลย ต้องการคนเล่น heal ให้อ่ะคุณก็สามารถที่จะสวิตช์สายต่างๆไปเป็นตัว heal หรือไปเป็นพวกตัว damage ต่างๆได้ตามที่กลยุทธ์ต่างๆต้องการแถมทั้งตัวเกมเนี่ยไม่ได้มีคลาสแค่นี้ในอนาคตเนี่ยยังมีอาชีพอีกเยอะแยะเลยครับที่ยังไม่เข้ามาอาทิเช่นพวกเบญจพิษ ง้อไบ ถังอะไรพวกนี้มันจะมีพวกสายพวกนี้อีกเยอะเลยครับเกมนี้มีคลาส มากกว่า 10 อาชีพอีกนะครับที่ยังไม่เข้านะครับใครที่อาจจะเก็บสล็อตไว้เนี่ยก็สามารถเก็บไว้ได้ซึ่งวิธีการเปลี่ยนสายนะครับให้คุณกดคำว่าตั้งเป็นสายรองครับมันจะต้องการอุปกรณ์ ยาจิ๋วจวนนะครับในการซื้อซึ่งจะต้องใช้ทองสูงถึง 3,840 ทองในการ สวิตช์นะครับเดี๋ยวผมกดซื้อมาให้คุณดูเลยว่าทำงานยังไงนะครับหลังจากที่คุณซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วก็ทำการเลือกอาชีพเช่นผมสมมติว่าผมเนี่ยอยากเล่นอาชีพหมื่นบุปผาเป็นอาชีพผู้กันที่ฮิลได้แล้วก็ทำ damage ได้แรงด้วยก็กดตั้งค่าเป็นสายรองเลยครับมันก็จะถามว่าคุณจะใช้ยาอันนี้ไหมพอคุณกดใช้งานปุ๊บ แล้วคุณกดเปลี่ยนเนี่ยคุณสามารถที่จะตั้งค่าสลับไปสลับมาได้เลยครับเมื่อเรากดตั้งค่าเป็นสำนักหลักปุ๊บ มันจะทำการเปลี่ยนสายอาชีพให้คุณเลยและคุณจะสังเกตเห็นว่าอุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ยจะทำการสวิตช์ให้กับคุณเลยเป็นของที่เราทำไว้แล้วเลยนะครับแต่ก็จะมีผลบางอย่างเยอะเหมือนกันอาทิเช่นพวกตัวของ skill เนี่ยอาจจะต้องอัพใหม่นะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเราก็แค่ไปอัพให้เรียบร้อยนะครับตามที่เราได้ทำไว้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนกลับแล้วอ่ะไม่อยากเล่นอาชีพนี้ละ อยากจะไปฟาร์มละคุณก็แค่กดคำว่าฝึกเสริมนะครับสลับ เป็นตัวอาชีพธนูได้เลยซึ่งก็จะมี cooldown นะครับตรงนี้ก็รอแป๊บนึงแล้วกันนะครับมาคุณครบ4นาทีแล้วนะก็สามารถสวิตช์กับอาชีพหลักได้นะครับ สำหรับในส่วนที่6นะครับอย่างตัวฟังก์ชันสวนผักนะครับสำหรับสวนผักเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยนิยมเล่นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า อาจจะไม่รู้รางวัลหรืออาจจะเสียเวลานะครับซึ่งฟังก์ชันปลูกผักง่ายๆครับ ในเมืองแต่ละเมืองนะครับใกล้ๆเมืองหลักเนี่ยจะมี channel ที่เป็นรูปใบไม้อยู่ถ้ามีรูปใบไม้เนี่ยแปลว่าคุณสามารถใช้งานการปลูกผักได้ครับโดยการที่คุณกดไปที่คำว่าสวนผักนะครับแล้วก็กดหว่านเมล็ดเลยหากคุณเนี่ยอยู่ใน channel ที่มีรูป ผักอยู่ตรงนี้นะครับคุณสามารถกดวางได้เลยว่าจะวางเมล็ดแบบไหนซึ่งแต่ละเมล็ดเนี่ยก็จะมีคุณภาพ ของที่ได้นะครับไม่เหมือนกันเพื่อสามารถมาเช็คก่อนได้นะครับว่าเมล็ดของเราเนี่ยที่เราจะหว่านลงไปเนี่ยมันมีเมล็ดประเภทอะไรบ้างนะครับบางเมล็ดเนี่ยได้ของที่สำคัญเช่นอันนี้จะได้เกี่ยวกับพวก ตำรานะครับอันนี้จะได้พวกที่เกี่ยวกับพวกลูกน้องนะครับพวกที่เอาไว้แบบ ปลดล็อกยาล้างไขกระดูกปลดล็อกที่ฝึกคู่หูนะครับยิ่งคุณใช้จ่ายเยอะเนี่ยก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าแบบจำนวนที่เยอะขึ้นอาจจะแบบเป็นของม้าหรืออาจจะแบบรั่วอย่างเงี้ยอาจจะแบบใช้ขุดของดีๆได้นะอาจจะแบบใช้ของพิเศษเพื่อทำการตามหาของก็ได้เหมือนกันซึ่งวิธีการปลูกง่ายมากเลยครับแค่กดทำการจิ้มลงไปนะครับแล้วก็จิ้มที่เมล็ดแล้วก็ปลูกเลยครับหลังจากนั้นคุณทำการรอครับ รอจนกว่ามันจะจนเต็มครับคุณจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ซึ่งคุณสามารถเก็บเกี่ยวของชาวบ้านชาวช่องได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่เนี่ยการที่จะเก็บแต่ละครั้งเนี่ยก็จะใช้พลั่วนะครับก็จะมีพลั่วเหล็กกับพลั่วทองบางอย่างเนี่ยเราใช้พลั่วเหล็กไม่ได้เช่นบางคนเนี่ยเขาใช้แบบ พวกผักแคสอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถใช้พลั่วเหล็กขุดได้เราก็ต้องใช้แบบพลั่วทองแทนสมมติเวลาเราขโมยเนี่ยก็จะได้แบบนี้ครับ เป็นแร่ของต่างๆที่ทำให้เราเก่งขึ้นเห็นไหมครับแม้ว่าจะเป็น ของเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับคุณสามารถที่จะเติบโตได้ครับผมทำให้คุณเก่งมากยิ่งขึ้น หากคุณไม่มีพลั่วนะครับก็สามารถซื้อได้สบายๆเลยนะครับ โดยพลั่วเนี่ยก็จะอยู่ในราคาอันละ12 ทองนะครับอยากขุดเท่าไหร่ก็ขุดได้เลยครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยก็มีจำกัดนะใครอยากขโมยก็เช็คดีๆนะครับเอาแบบที่เยอะๆหน่อยพยายามขุดทุกวันนะครับจะได้เก่งๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นไกด์เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ทราบหรืออาจจะพลาดไปนะครับที่จริงเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมเนี่ยรวบรวมมาเฉพาะหลักๆที่ทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยเก่งมากๆหรือแบบเก่งแบบเห็นผลเลยจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมกันก่อนไปยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรนะครับผมวันนี้พี่เล่นขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ